พวกเราเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม Raft ใน part ที่ 7 กันนะ
เย
เย้
้
แล้วเราจะไปไหนต่อใน part นี้ไหนดูตัวทีซิตอนนี้คือเราได้สถานที่ต่อไปมาหรือยังอ๋อนี่ไงได้มาแล้ว
โอ้ยใบบัวอะไรเนี่ย
ใบบัวไอซ์แลนด์น่ะ
ชื่อสไทยเลยโอเคไปมาจุดต่อไปกันเลยดีกว่าพวกเรา
เตรียมตัวเดินทางไปที่ใบบัวเลยใบบัวไอซ์แลนด์นะครับผม
เออ
ลืมไปแบตไม่มีนี่นะเดี๋ยวฉันขอไปค้าแป๊บหนึ่งนะเว้ย
เอาล่ะทุกคนมาใส่แบตอันใหม่นี้นะคะผมโอเคเปิดเครื่องได้แล้วก็ mark จุดได้เลย
ไอ้บอกเลขฉันหน่อยนะเจ้ากบ
โอเคเดี๋ยวดูให้นะทุกคนตอนนี้เลข8290
อ่ะ
8 2
นี่
แล้วก็9
90
โดน
0
เอ๊ะ
โอเค
1,800อีกแล้ว
โอ้โหระยะทางไกลแล้วทุกคนคะต้องเดินทางกันอีกแล้ว
ไม่น่าเบื่อจริงๆเลยระยะทางไกลๆเนี่ยทำไมไม่อยู่สัก200นะ
เออไม่อยู่ใกล้ๆกว่านี้วะ
เอาล่ะเราเดินทางกันได้เลยปลดสมอได้เลยลาก่อนเรือลำนี้ไว้เจอกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
ไปกันเลย
วันไหนหิวหนูเดี๋ยวมากินที่นี่นะครับมีหนูอยู่จำไว้
โอ้ ย
อยากกินเยอะนะจะกบเชื้อโรคเยอะ
โอ้โหกินไปหลายตัวแล้วอันนี้ก็เนื้อหนูใช่ไหมเนี่ยที่ย่างอยู่นี่
เออ ถูกต้องแล้ว
โอ้โห
อร่อยเชียร์
ให้เดี๋ยวก่อนพวกนาย
ฮะอะไร
รู้สึกว่าครั้งที่แล้วตอนที่เราบุกเรือน่ะเราได้พวงมาลัยมาใช่หรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยเออ
ไหนมาดูดิได้บูปินมาทุกคนครับอ๋อนี่ไงสามารถเลินเป็นพวงมาลัยแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ได้นะนี่
เฮ้ยเออเอาดิ ว้าว
ว้าวไอ้เครื่องยนต์มาช่วยทำอะไรทำให้เรือวิ่งอ่ะ
ใช่มันคือเครื่องยนต์เรือนะเจ้ากบ
โอ้โคตรเท่เลยว่ะแค่คิดก็แบบโอ้โหสบาย
ใช่
ฉันขอคาบพวงมาลัยก่อนละกันของจำเป็น
เนี่ยไปไหว้พระ
โอ้ยไปขับเรือเว้ยขายดื้อนะนี่แน
โอ้โห
โอ้
่
ย
อารมณ์เหมือนเป็นกัปตันเลยทุกคนไหนลองขับดิขอดูหน่อย
เลี้ยวซ้ายเต็มกำลังบรึนบรึ
ว้าว
โอ้ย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 
น
อ๋อมันโหเลี้ยวเลี้ยวอย่างดี้อะ
โอ บนอย่างนี้เลย
นี่แน่
เอ๊ะเอ้ยตายแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย
ฉลามตายแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มีความรู้สึกว่าฉลามตายเร็วขึ้นไหมนี่
น่าจะเป็นเพราะหอกเหล็กของฉันแน่นอนเจ้ากบ
โอ้
โอ้ว้าว
ย
เจอปัญหาแล้วเจ้ากบ
อะไร
เนี่ยรู้สึกว่าเรือเราไม่ค่อยแล่นเลยเว้ยลมไม่ค่อยเป็นใจนะ
เออเนี่ยเรือนิ่งเลย
เดี๋ยวฉันโทรเรียกลมมาแล้วกันนะเราแป๊บนึง
ตายแล้ว
เฮ้ยที่ฉันจะบอกก็คือเรามาคราฟเครื่องยนต์กันดีกว่าเว้ย
โอ้ยจะเอาเลยแหละ
เฮ้ย ไม่ทำได้หรอ
ไม่รู้นะขอหาของก่อนแป๊บหนึ่งแอดจื้อ
เฮ้ยอันใหญ่จังเลยเฮ้ย
โอ้ ย ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
เป็นไงเล่า เนี่ยต้องใหญ่ขนาดนี้แหละถึงจะผลักแพของเราได้เว้ย
ไม่เปิดเครื่อง
อ๋อ
โอ้
ไหนลองเทสเลยได้ไหมนี่เอาไม้ไปเผาแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยฉันมีอยู่3ไม้เอาใส่ไปเลยละกัน
โอเคไหนลองดูดีว่าเครื่องยนต์จะเป็นยังไงโหโดมันจะระเบิดไหมนี่
เดินหน้า
เปิดเครื่องได้เลย โอ้โหฝืดมาก
โอ้เสียงดังด้วย ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวนะเครื่องยนต์เดียวไม่สามารถผลักเรือเราได้อย่างน้อยต้องใช้2นะ
อ๋อ
อ๋อ
และตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ออกจากที่นี่เลยเนี่ยดูดิทุกคน
<laughs> อยู่ที่เดิมเนี่ย
สงสัยต้องพึ่งแรงพายแล้วจะกบว้าชาบึดจำบึด
เออไปเจอกับพาย
บึดจำบึด
เบิดจำเบิด
มาช่วยพายไปทางนี้อ่ะ
เบิดจำเบิด
ทางนี้แหละฉันหันเรือเรียบร้อยแล้ว
พายเลย เบิร์ดจำเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ด
โอ้ยลมไม่เป็นใจ
เอเลียนช่วยตดดิจะได้มีลม
โอ้ย
เปิด
โอ้ย
โอ้ยกลิ่นฟุ้งกระจายไปทั่วโลก
เออแต่ไม่แรงขึ้นเลย
แรงดิกลิ่นนะแรงมาก
ว้าย เอ้ยจะกบหิวข้าวเปล่า
ตอนนี้ยังไม่หิวนะหิวน้ำมากกว่าเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
โอ้ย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 
โอ้โห อ้าวหายโอ้โหอยู่นี่โอเค
โอ้ย
นายทำเมนูอะไรมาให้ฉันนี่
ซุปกิ้งก่า
หน้าตานี่คือปลาปักเป้าที่ฉลามใส่บนหัวนี่
เฮ้ยเออนี่ไงดูดิดูดิ
เฮ้ย
เนี่ยเดียวกันเลยนี่ขอลองชิมรสชาติดูนะไอซุปปลาปักกระเป้านี้ลองชิมเลยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
เป็น
เฮ้ย
นึงทำไมมันมีหลอดสีเขียว
ไงบ้าง เฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยหลอดพิษเหรอเจ้ากบ
เออ
หลอดสีเขียวคืออะไรมันเป็นหลอดที่ดีไหมนี่
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันน่ะบางทีนายอาจจะตายในเร็ววันนะเจ้ากบ
โอ้โหลาก่อนพวกนาย
โอ้ย ตอนนี้อยู่ที่1,700นะ
โอ้โห
เอ้ย
เดี๋ยวขอนอนกันทุกคนครับแล้วมาเจอตอนเช้า
เอา เข้าบ้านแล้ว ปิดประตูด้วย
เอฟ
โอ้ย
อยู่เข้า
หน้าต่างก็เปิดอย่างนี้
อ๋อขึ้นลมสงบเชียว
ขอลองมองดูด้านข้างขยับไหมวะนี่
เฮ้ยเนี่ยไม่ขยับอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้ยนี่ฉลามขยับนี่ฉลามขยับกินโอ้โหย
เออนี่ไงขยับอยู่ฉลามเนี่ยแหละขยับโอ้ยเอาไปแล้ว
หายไปเลยของฉัน
นี่
กัดของดีไปซะด้วย
เลือกกันได้ถูกที่จริงๆเฮ้ยรู้สึกว่าซุปปลาปลากระเป้ามันแบบหลอดหิวมันไม่ค่อยล้นเลยว่ะกินไปปุ๊บอ่ะนี่ทุกคนครับรู้สึกมันจะมีหม้อต้มอันนี้นะเราลองคราฟดูไหมหม้อต้มมาทำอาหารนี่
เฮ้ยเราทำได้เลยเหรอเจ้ากบไม่พออยู่นี่
นี่ไง คราฟได้แล้วทุกคนคราฟเลย
เราสร้างห้องครัวเพิ่มดีไหม
ก็ได้นะแต่ตอนนี้วางไว้ก่อนก็ได้นะตรงนี้เลยอ่ะ
โอ
นี่
้
แสดงว่าเราเอาสูตรอาหารมาเปะได้แหละ
ใช่แล้วเว้ยเจ้าเกิบ
ไหนลองดูสูตรอาหารมาแปะไว้แปะไว้ตรงนี้นี่ไงไอ้ฟ้าๆนี่คืออะไรวะนี่
โอ้ นายลองแปลดิ
ไหนขอดูหน่อยดี
เออคืออะไร
มันคือไข่ไม่ใช่เหรอ
ไข่อะไรสีฟ้าไข่โดเรมอนนะวางตรงไหนมานี่อ๋อนี่แล้วก็วางอันนี้ แล้วก็วางปลาสองตัว ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้วางไม้ไปแบบนี้
วางไปก่อนวางแล้ว
อ๋อนี่ไงเราสามารถเริ่ม cooking ได้เลยไว้ตรงนี้กดเลย
โอ้
เรียบร้อย ว้าวอาหารสุดแสนอร่อยดูดีโหเดือดมาก
จะได้กินฝีมือเจ้ากบแล้ว
เฮ้ยจะอร่อยไหมเนี่ย
รับรองอร่อยแน่นอน
ก็อย่าทำเค็มนะเว้ย
ไม่เค็มหรอกฉันไม่ใช่ฉลามนะเว้ย
เออว่ะ
รสชาติก็เหมือนแมลงบ้านฉัน
โอ้ย
เฮ้ยอาหารเสร็จแล้วเจ้ากบ
ไหนดูดิเป็นไง
ดูดิ
โอ้โหย
โอ้ยไม่น่ากินเลย
สีเหมือนโคลนใต้ทะเลประเด็นคือเราต้องมีไอ้นี่ว่ะมีถ้วยมาโอเคนี่คือโคลนโหมีเยอะเลยนี่ครับหนึ่งอันพอทุกคนครับจะได้สี่ถ้วยแล้วก็มาตักซุปได้เลยใช่ไหม อ้าว
โอ้ทำไมมันหายไปแล้วอ่ะ
มันได้แค่อันเดียวล่ะ
ตักได้แค่ทีเดียวเองเหรอ
นี่ไงเล่นในดูดีถ้วยปลา
มีปลานอนแงะอยู่
อ๋อแล้วก็ฉันจะเปลี่ยนทิศนิดนึงนะไปฟาร์มที่เกาะก่อนนะตอนนี้พวกเราขาดของมากเลยเว้ย
ลองชิมให้ดูหน่อยดิสดชื่นไหม โอ้โหย
โอ้ย
เป็นไง
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
หลอดอาหารเพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลย
เป็นไงแซ่บไหม
รสชาติหนอนชัดๆเลย
โอ้โหย
เอ้ย
ว้าชา
โอ้
อ๋อหอยอ่ะใส่ไม้ไปเลยใส่ไม้ไป
ย
มันจะพอไหมเนี่ยขอดูแป๊บนึง
ไม่พอฉันโยนให้เอา
นี่มีเรียนโยนไม้ไป
ให้จริงๆนายก็ใส่เลยก็ได้นี่นะ
ฉันให้นายอะไรเร็วๆ
เราลองเปิดพร้อมกันไหมเอเลี่ยนไปเปิดฝั่งนู้นหน่อย
ได้เลย
เปิดเลย
1 2 3ไปแล้ว
เปิดแล้วโอเค
ไม่เห็นเปิดเลยอะ
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีไม้หรอ
เอเลี่ยนนายต้องกดตรงถังน้ำมันเว้ย
กดตรงถังดิ
อ๋อรอกดตรงทางหน่อยฉันไม่รู้
เอาแล้วนายมาปรับตรงนี้ทำไมนี่โอ้โห
โอ้ยพนักงานภาษาอะไรเนี่ยเดี๋ยวไล่ออกเลยปะโถ
นี่โอ้ย โอ้เร็วมาก
ฉันไม่รู้เฮ้ยอย่างไวเลย
เร็วจริงดูดิทุกคน โอ้โหคือมันนามีนามีโนมโน
ว้าว ใกล้ถึงเกาะแล้ว
โอเคเตรียมตัวลงสมอที่เสมอใครเป็นคนสมอลงเนี่ย
งั้นฉลามเลยเตรียมตัว
ภายใน5 วิ 5 4 3
3 2
2 1
1ไปเล
ไอ้โอเคปิดเลยไปเลย
ย
นี่
งั้นทิ้งสมอเลยละกันนะ
ไกลไปไหมนี่
มันไกลไปไหมนี่ไม่พายเข้าไปอีกหน่อยไม่ได้หรอมันไกลมากเลยนะเดี๋ยวโดนฉลามกิน
มันไกลไปว่ะสมอขึ้นไหนว่าก่อนนี้คุ้นๆนะนี่
เกาะเดิมไงเจ้าเกิบ
เกาะหน้าตามันก็เหมือนกันหมดเลยจะเคิร์ฟ
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวจอดประมาณตรงนี้แล้วนอนกันดีกว่านะไป
โอเค
ก่อนนอนขอเปิดพัสดุหน่อยดูซิมีของอะไรบ้างสั่งจากลาซาด้ามาเมื่อกี้
โอเค
โอ้ย
เนี่ยจะกินปลาปักเป้าไปยังไม่ได้เติมเลยเนี่ยอาหารยังอยู่เลยนี่
ไม่จริงหรอ
โอ้ ย เงื้องำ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 ไอ้โอ้โหรสชาติมันแซ่บซ่านเข้าไปในปากโอ้
โอ้ย
ย
หาไม้มาเยอะทุกคนเพื่อเอาเชื้อเพลิงนะคะผมเราจะได้มีเชื้อเพลิงแบบขับเคลื่อนนะ ประเด็นคือก่อนนี้ตอนแรกมีนกนะสงสัยฝนตกนกเลยไม่มา
เอ
กลับลังแล้ว
ไม่ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยนะไม่มีนกมากวนน่ะ
เออ
อ่อนมากมันไม่กลัวเราแต่มันกลัวฝนว่ะ
ต่อไปเราก็ต้องพกฝนติดตัวแล้วเว้ย
ว้าย
แม่ทุกคนดูนี่สิมันสามารถ research ขวดน้ำได้เว้ยเราก็ยังไม่ได้ research เลยนี่
โอ้ย
โอ้ ยลืมไปเลยอะเนี่ย
ตั้งนาน
เป็นสิ่งใกล้ตัวแต่ไม่ได้เอามา research นะกด research เลยทุกคนดูซิว่าจะได้อะไรอ๋อนี่ไงเป็นเครื่องดำน้ำอะไรพวกนี้นะคะผม
โอ้
เอาชีวิตรอดมา27 วันแล้วใกล้เดือนหนึ่งแล้วพวกเรา
เนี่ยเติม
ใส่ไม้ไปเลยนะครับใส่เยอะๆ
เอาสมอขึ้นแล้วก็ขอหักเลี้ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
เลี้ยวเลย
โอ้ เอามาโหดูดิเลี้ยวโคตรที่
เอาเล
พร้อมยัง
ย
ไปเล
เปิดเครื่องเลยเปิดแล้วไอ้เลื่อนไป
ย
เบิร์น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 
เฮ้ยพวกไหนนี่คือเกาะใบบัวแล้วป่ะนี่
เฮ้ยว่ะถึงแล้วเนี่ย
โอ้ใหญ่มาก
ไอ้ถึงเร็วขนาดนั้นเลยละเนี่ย
โอ้ยดูดิทุกคนโอ้มันใหญ่อุ้ย
เฮ้ย
ไปไกลแล้วไกลแล้ว
ปิดเลยไหม
เอายังไปเลย
ไปเลย
โอเคไปเลยแล้วก็สมอลง เอาไปว่าทุกคนครับเดี๋ยวเรามาสำรวจเกาะนี้ใน part หน้าแล้วกันนะเพราะว่า part นี้คือเราเล่นมานานแล้วนะทุกคน
ใช่เลยแล้วก็จะได้ตื่นเต้นด้วย part หน้านะ
จะได้สำรวจเกาะใหญ่แล้วเว้ย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าเกาะนี้จะมีอะไรบ้างนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อที่จะได้มี part ต่อๆไปนะทุกคนครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลย เพียง 35 บาทเท่านั้น
ภูมิใจจริงๆเลยวันนี้ทำเครื่องได้แล้วเว้ย
ภูมิใจมาก
เฮ้ยเครื่องยนต์สุดใหญ่หล่อเท่
ต่อไปก็ผลิตให้เรือบินได้
โอ้
ว้าย
ย